สำหรับการใส่โซ่ครับใส่บาร์เลื่อยนะครับ มีเทคนิคง่ายๆนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่เคยใส่โซ่ใส่บาร์นะครับ ครับสำหรับการใส่นะครับ บางท่านก็อาจจะตั้งเครื่องตรงอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่บาร์เข้าไปอย่างนี้จะทำให้ใส่ยากเทคนิคการใส่ให้ง่ายนะครับ ก็คือให้เราสวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับ พบกับง่ายๆสไตล์ช่างการนะครับ ครับวันนี้เราจะมาบอกวิธีใส่ บาร์ครับ ใส่บาร์ใส่โซ่ เครื่องเลื่อยนะครับ มีเทคนิคง่ายๆนะครับสำหรับการใส่ จะมาบอกสำหรับมือใหม่ครับที่ยังไม่ เคย ใส่บาร์ใส่โซ่เลื่อยนะครับ ครับสำหรับการใส่โซ่ใส่บาร์นะครับ บางท่านก็อาจจะยังใส่ไม่ ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ บางท่านก็อาจจะใส่แบบนี้นะครับ โดยไม่ตะแคงเครื่องขึ้นนะครับ มันก็จะทำให้ใส่ยากนะครับ เพราะว่า เราไม่ถนัดนะครับ ใส่ยากครับสำหรับเทคนิคง่ายๆนะครับ ในการใส่ บาร์ใส่โซ่นะครับ เพื่อให้ง่ายนะครับ ให้ท่านนะครับ ตะแคงเครื่องครับ ตะแคงขึ้นอย่างนี้นะครับ ตะแคงขึ้นด้านข้าง แล้วก็ให้นำบาร์นะครับ บาร์เลื่อย มาใส่ เข้าไปนะครับ ใส่ตรง ร่องบาร์นะครับ แล้วก็ให้นำโซ่ มานะครับ โซ่ก็ให้เราดูด้วยนะครับ ว่าโซ่ ด้านไหนเป็นด้านหน้าด้านหลังนะครับ ก็ตรงที่มีเดือยนะครับ ตรงนี้นะครับ ที่มีเดือย จะเป็นด้านหน้านะครับ ส่วนด้านหลังจะไม่มีนะครับ ก็ให้เราใส่นะครับ ใส่อย่างนี้นะครับ ใส่เดินหน้าอย่างนี้ ตามรอบเครื่องนะครับ เผื่อเราใส่ผิดมันก็จะ ถ้าเราใส่กลับด้านอย่างนี้นะครับ นี่เป็นการกลับด้าน คือใส่กลับหลังนะครับ เวลาไป เลื่อยไม้จะไม่เข้านะครับ ก็ให้เราใส่ครับให้สังเกตดูครับ ครับสำหรับการใส่โซ่นะครับ เพื่อให้เข้ากับ ร่องสเตอร์นะครับ ก็ให้เรา นำโซ่นะครับ มาคล้อง เข้ากับสเตอร์นะครับ ง่ายๆนะครับ ก็ให้เรามองดูด้วยนะครับ ว่ามันเข้าหรือไม่นะครับ โดยคล้องเข้าไปนะครับ แล้วก็ จัดเรียงโซ่ให้เข้ากับบาร์นะครับ เข้ากับร่องบาร์ ครับ พอเข้าแล้วเราก็ลองหมุนดูนะครับ ใช้มือ หมุนตรงสเตอร์นะครับ ว่าโซ่มันหมุนไหมนะครับ เวลาเราใช้มือหมุน โซ่มันวิ่งไหมนะครับ ถ้ามันไม่วิ่งแสดงว่า โซ่ไม่เข้าร่องนะครับ เวลาเราขันเข้าไปก็สตาร์ทเครื่องขึ้น เครื่องติดโซ่ก็ไม่หมุนนะครับ พอเรา หมุนดูว่ามันเข้าร่องดีแล้วเราก็ใส่ฝาครอบบาร์เข้าไปนะครับ แล้วก็ยึดน็อต ครับยึดน็อตขัน บาร์ให้เรียบร้อยนะครับ ถ้า มีเดือยนะครับที่ ตั้งโซ่นะครับ ก็ให้เรา หมุนนะครับ หมุนที่ตั้งครับ อย่างตัวนี้จะมีอยู่ด้านข้างนะครับ บางตัวก็จะมีอยู่ด้านหน้านะครับ แล้วก็สามารถปรับให้โซ่ มันตึงมันหย่อนได้นะครับ โดยการปรับตรงนี้ครับ พอเราปรับได้ที่แล้วเราก็ขัน น็อตนะครับน็อตยึดบาร์ สองตัวให้แน่นนะครับ ก็เป็นเสร็จนะครับ ขันเข้าไปให้แน่นนะครับ พอแน่นแล้วเราก็มา ใช้มือนะครับ ดึงดึงดูโซ่ว่ามันหมุนได้ไหมครับ ถ้ามันได้ก็ใช้ได้นะครับ ครับเป็นไงบ้างครับสำหรับการใส่โซ่ใส่บาร์ ง่ายไหมครับ ไม่ใช่เรื่องยากนะครับ เป็นเรื่องง่ายๆ ใส่ง่ายๆ เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับสำหรับการใส่บาร์ถ้าท่านใด ครับที่ชมคลิปแล้วเห็นว่าดีมีประโยชน์นะครับ ก็ช่วยกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ ให้กับทางช่องง่ายๆสไตล์ช่างการด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ทางช่องของเราได้ทำคลิปใหม่ๆขึ้นมาอีก ต่อไปนะครับ หรือว่าท่าน กดติดตามนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณสำหรับ การติดตามรับชมนะครับ